เอาละครับผม ในที่สุดมันก็มาสักทีนะครับ 16 EC มา ไม่รีรอไปเปิดกันเลยดีกว่า แลกเชลนะครับ จะได้ 3 ใบ ท็อป 200 EC ตัวที่แพงสุดซัวเรส 134 ล้าน บ้า แต่เขาว่าตัวที่น่าใช้ที่สุดก็น่าจะเป็นกาเลตเบลนะครับ ไปครับ 3 ใบ เราได้ตัวอะไรกันบ้าง ขอแค่เบลตัวเดียวพอจริง ไปครับ ใบแรก โอ้โห ซิลวา ก็ถือว่าถูกนะครับ <laughs> โลภโลภไปที่2ครับ โอ้โห แจ็ควิวแชร์ครับ พิการ <laughs> ไปครับ ใบสุดท้าย กาเลตเบลมา เฮ้ย ซิลบา โอ้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย